มันนี่ก็มาตลาดเมืองสกลค่ะเนาะค่ะเนาะนี่ก็มีหน้ามาข้าว ถุงจักบาทคะ ถุงละสิบกับยี่สิบ
เพราะว่าหยังคงสิได้หาเขาเมื่อเขาสิเมื่อเลย
อันนี้ถุงละสิบบ่ อ๋อเหรอ อันนี้ค่ะมีหมากหนัดค่ะตลาดสดหนาถนน ถนน หนาตลาดสดฮะเลยนะคะเนี่ยของเยอะแยะเลย กล้วยหวีละสี่สิบบาท มีอ่ะผลไม้ทุกอย่างเลยนะคะ นี่ปะมาดูกัน
ทำไมซาบาทจ้า
ค่ะ
ซาบาทจ้า
หน่อไม้
มีเอาถุงมาใส่แน่เฮาบ่มีถุงเก็บแล้ว
มะพร้าว
เพิ่งทามโคกสีจ้ามาแกงเด้อ
โอ้
เพิ่งทามโคกสีไปแกงมันนะคะ
เห็ดเพิงตับควาย <laughs> กล่องจากบาท
เอาร้อยเดียวจ้าถ้าเอาก็ลดอยู่จ้า
อ๋อ
มันมีแค่นี้แหละค่ะ
ค่ะ อาหารบ้านๆของบ้านเขานะคะนะ
ก็มีของจ้านะคะซื้อเด้อ
ค่ะ โอ้กระโปง กระโปงขี้เหล็ก อาหารบ้านๆค่ะนะ อ่า โอ้ผักเด่นไหม ที่ไปจอดค่ะ มาละชีนก หอมกระเทียม ย่างไวใช่ <laughs> เอ๊ะไปเดินไป สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ <laughs> เผือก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  โลประมาณซ้ำนี่ได้เนอะที่บ้านเฮา สามสิบห้ายี่สิบมันแก้ว โอ้ มีเจ้าของกินแต่ว่าไปก็บ่ค่อยกินปานใดนะคะนะ อันนี้คืออีหยังนี้ ไข่โต
ไข่โตลูกโตไข่โต
ค่ะกล่องละ
โตละร้อย
อาจารย์ใหญ่นี่เด้
อันใหญ่ละบุร้อยตัวน้อยละห้าสิบจ้า
อันน้อยห้าสิบ อ๋อไข่โตนะคะนะ อันนี้หอยเชอรี่บอก ฮะ
ได้ลูกจะซื้อให้แม่
<laughs> นี้กำลังไลฟ์อยู่นี่ <laughs> ค่ะ ปลานี้ เอากุ้งฝอยอะไรต่างๆนานา ไปย่างเลาะเบิ่งก่อน มันก็สิฟ้าสิฟ้าไปซื้อหมักบวบก่อนแล้วค่อยเมือ ค่ะ โอ้ยหิวข้าวแล้ว
สามห้าอยู่หกอันร้อยร้อย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งมาลื่นเลยนะอย่าวิ่ง
นี่คือไปคือไป โอ้ ยานจะขัดตังมันกันเนาะ มักบวบอยู่ทางพี่ ไปเดี๋ยวเราเดินไปนะคะเนาะ พวกกล้วยของกินหลายนะคะบ้านเฮา ที่ว่าบ้านเฮาบ่มีก็บ้านเขามีเนาะเอามาขายรวมกัน ซื้อหมักบวบมะขามป้อม ยี่สิบบาท โอ้ยน้องงัว สุดยอด ค่ะ ยางรัวๆเลยนะสาว มีหมักบวบไหม
ว่ามันบ่แม่นลานแท้
อ้าวคือไก่ทะละหมักบวบ ทางทุนคือบะมี เดินไวมากเลยนะคะ พริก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  มักบวบเอาไปแกงใส่เขียดมักหนาว เอา ฮะ นี่อยู่ทางหมอจิตไทยเนี่ยมันไม่เห็นมาโบบ เออพี่มาที่นาร้านหมอจิตไทยสิ ถ้าละเลินรถมาพี่บอกจอดอยู่ห้าละแล้วยังไป เออ แค่นี้นะ กลับจากบ้านหมักบวบนี้
บอกยี่สิบ
สามารถหาสิบได้ไหม
เอาเอา
ให้อีตู้เด
ตู้สิบบาท
ฮะ
มาละสิบบาท
ฮะมาละสิบเลยนะ
จ้า
คือแพงแท้
โอ้ยใส่ตู้ยำ
จิเหลือสมันละห้าบาท
เอาสามารถสมัคร
สามห้าสิบเออ เอาน้อยน้อยหน่อย บอก
น้อยน้อยซองแล้ว
<laughs> ก็สิสิเถียงแม่ค้าแล้วนะมื่อนี้นะ
อันนี้น้อยน้อยนี่
ค่ะ เดี๋ยวหาไปซื้อของต่อกันนะคะเนาะ พี่ตู้กำจักบาท
กำละสิบบาทจ้า
ห่วยพี่สิแพงท่าน พอก็สิไม่ได้กินพี่ตู้แล้วมื้อนี้ <laughs> อ่า พี่ตู้สิบบาท
มันจะมันจะยังมีขาย
เลขหน้าเลขหลังนะ
จีล้อกล่องจักบาท
กองละร้อยกองง่ายๆไปขุดมาเองกับมือ
จีล้อนี่ขี้โป่มฮะในค่ะนี่กล่องละร้อย ค่อยสิกินอันไหน
ตาออกแล้วมันบ่ยาย
<laughs> มะขามป้อมนะคะนี่มะขามป้อมปลูกเองบ่แม่
อันพระเจ้าปลูกนะ
งามแท้เนาะ
ผักเขียว
เออ เอายังมากิน
หอมกระเทียมจ้าหอมกระเทียม
จ้า
พริกแกงจากบ้านนี่
จานละห้าบาทจ้า
เอาสิเอาอะไรอีก
เป็นชุดแล้วค่ะจานนึง
ค่ะ
ยานางด้วยไหมคะ
บอ
เอาเลิกบ่ได้
ขายดีอยู่ดิ
แต่ถ้าว่าวันนี้ต้องได้ยอดมันเป็นไปไม่ได้
แมนเฮาคิดไปบ่ได้ดอกเนาะ
ให้เลิกก็เลิกบ่ได้
แมน คิดไปนี่ละ
ส่งตลาดนะ ตลาดคลองถมน้ำได้
อ่าคิดสิรวยแล้วแหละ
เออเมื่อนั้นได้เงินร้อยนึงอยากไปโหมาเลยเมื่อวานจากกว่า
ผักพายนี่จากบาท โอ้ อายายเลือกเอา หนูถอยก่อน
อันนี้จ้า
ไปซื้อหน่อไม้มาเก็บเอา เบิ่งของตลาดสดบ้านหนูนะหลายหลายนะคะเนาะอืม จักสิกินอย่างแน่ดอก บ้านเฮาก็มีของกินนะเฮาก็แค่อันไหนบ่มีเฮาก็ซื้อมา เสริมเนาะค่ะเนาะ ผักกันจอง กำจักบาท
สิบบาทจ้าเหลือสองกรัมสุดท้ายซ้ำให้แน่
โลดแม่เฮ้ยเลยโลดแม่ไป
ได้สามบาทกำไรละเบิดนี่ค่ะ กินก็ตำมา
สิบห้าบาทไหม เอาไหม สิต่อแม่ค้าก็นี่สิปิดร้านกันเลย เอาหัวลงเลย เออ สิเอาอย่างเลี้ยง เอฟ ซี เอาผักพายนี่แหละเลี้ยงเนาะ
ยังเอฟซี
เออ เอฟ ซี มาผักพายมาเลี้ยง <laughs> ตามมังหุง พอเลยยังนะ ขิงจากบาท
เก้าบาทจ้า
ห้าบาท
มันละครึ่งโลนะคะ
ไปก็เขาจะไปต้มน้ำขิงกินนะเราไม่ค่อยได้กินนะ อ่ะเลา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 ะ โอ้อันนี้ก็งาม มีแต่ของงามๆเนาะ
เห็นว่าไม่แย่เอามาละสิบบาทหามา เรายังว่าเรายังเอาอีกเยอะอันนี้เก้าบาท บอกโอ้เอาไป ยังเราเรียนในห้องเรียนดอกของเงินเก้าบาทต่อใครอยู่เมื่อวาน
ไม่เห็นพริกเขียวนี่
แยมแม่นี่จังมันรู้คนอยากที่
เดี๋ยวเอาหัวกระชายมาไว้หัวกระชายกำจักบาท
สิบบาทจ้าถุงละจ้าไปโลละร้อยเนี่ยค่ะ
เอาสิบบาท โอ้หอมประเด็ก
เออ
เก้าร้อยห้าสิบทั้งหมดทั้งสิ้น เท่าไหร่เก้าร้อยห้าสิบ
ที่เห็นมาพริกด้วยเลย งามจะทำกระจก ขายแบบได้อันนี้ผักกระจง อันนี้นะสิบบาท อันนี้นะสิบบาท
จนงงเนาะถามแล้วถามอีกยันว่าเขาได้ยิบ
แม้นแล้วหนูเห็นมันกันยัง
ปกติก็ขายเจ้าอะไรหันมันนั่นแต่ขายก็เลยอยากขายสิบถึงอย่างนั้นมันเยอะ
โอ้ยสะอ่อนเดี๋ยวคุณแม่เอ้ยเอาสิเอามาหนึ่งจำแจว
ปกติก็ขายกำละยี่สิบนั่นแหละ มันน่าแต่ขายก็เลยขายสิบบาทซะมันแล้ว
เนาะลำไร อ่ะขอบคุณหลายๆหนูก็ซื้อมาแล้วล่ะค่ะนะ
จ้า
ค่ะมาซอยกันซื้อเด้อค่ะเด้อของตลาดบ้านเฮา พระอีตู้กำจักบานนะพี่
ห้าบาทจ้ะ
เออเอาซะ จะเอาไปอีตู้ก่อน เขาจะมีมองทรายแล้วบัดนี้
เอาจังหวัดคะ
เอาสอง น่ะต้องหันไปคือขายแพงแถะกำละสิบกำละสิบ ยังว่าอะไรเนาะ โอ้ยเมื่อยเด้
เห็นแล้วบ่หมอ
มายังตลาดสดบ้านเฮาแล้วค่ะ ของหลายหลายมีทุกอย่างเลยนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะถ้ามาก็แวะมาเที่ยวตลาดสกลนคร ตลาดสดบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อของกินเยอะแยะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เบิ้ง พักเพิ่นขายกำเลย ธรรมดาเขาก็ขายกำละสิบมาแหละ เบลอบลาเลย ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ